ครับวันนี้ตัดยางแล้วครับนู่นกับเป้าไม้อยู่บนสูง ยางอ่อนนี้ต้องตัดหัวค่ำครับ สำหรับยางแก่นู้นต้องตัดก่อนหัวเช้าครับบินั้นไม่ทัน ตกประมาณหกชั่วโมงครับวางเสร็จส่งสวนนี่ วันนี้มาช้าแล้วคิดกับไปส่งลูกไปโรงเรียนครับสองคน เพราะว่าพอดีแฟนเขาทำงาน หัวรุ่งครับ อยู่กับบนลูก ได้กรามกับกรามค้าคือเป็นหมัดมัดเลย เพิ่งเก็บไปได้กว่าครับ ได้ไปสามร้อยกิโลครับ สิบกว่าวัน เมื่อวานได้โล โลยี่สิบห้าบาทกับเคียง สิบ ตกประมาณ สิบสี่วันครับสิบสี่วันก็ได้ไปเจ็ดพันสามร้อย หน้าต่ำกับนี่ ตัดมือเดียวกับถือกรองด้วย นี่ครับ เปลือกยางมันนู่นครับ เปลือกยางที่ว่าตัดมันจะเนี่ยมาเลย ถ้ามันลงตัวเดียวมันป่าน้ำยางไหลออกข้างหมดครับ เราไม่เคี่ยให้ดี บรรยากาศกับอุ่นเท้ากับนู่นนู่นวัดสะพาน สะพานอุ่นเท้า นี่ตัดมันเย็นกับต้นนั้น ให้พี่น้องแล่แต่ว่าหน้าต่ำตัดลำบาก นู่นกับเห็นทะเลหมดเลยกับบนนี้ ไปชมบรรยากาศของครับนี่ออกดีกับต้นใหญ่นี่ก็ออก ขวนชันครับ กิ้งกือกับหมากันดับหนึ่งเลยในสวน นัดเลยครับ นู่นครับ เวลาเหนื่อยๆผมจะมานั่งพักที่มุมนี้ครับ ทั้งในบรรยากาศ นี่ครับ แต่ผมจะสู้ไม้เลยครับ โอ้ที่เห็นมาไกลๆนั่นครับที่ผม จับปาไปนั่นคือเกาะลันตาน้อยครับ ซึ่งด้านนี้ที่เห็นมานี่ครับ ที่เห็นมาด้านนั้นก็หน่วยนอกครับที่ว่าก็รอยลานครับ ที่ว่ามีปัญหาเรื่องเขายึดครองครับ ด้านนู้นเป็น บนเท้าครับในลานนู้นก็เป็นหัวสะพานเลย ด้านนั้นก็หน่วยน้อยด้านล่างนู้นเป็นกปอครับ นี่บรรยากาศครับส่วนมากโซนนี้จะเป็นญาติกันทั้งหมดเลยครับ เขาเรียกว่าบ้านตีนครับบ้านตีนบ้านเจลี บ้านป้าตีน ด้านหลังนี้เป็นสวนหลองกงครับ สวนหลองกงบ่อหลองกงนี่เริ่มเย้ยเริ่มเล่เล่ไม่ไกลจัดทุกมุมเลยครับที่จริงจะเห็นเล่จัดทุกมุมเลย เดี๋ยวพามาเลยช่วง ดวงอาทิตย์ขึ้นมั่งกับงามนัดเลยครับบรรยากาศ ตอนนี้ ตอนนี้ ขี้ยางหรือว่าก้อนยางจะเป็นสีดำกับตัวเอง แดดเริ่มมาเลยครับวันนี้เพราะว่าต้องส่งลูกไปโรงเรียน ตัดยากกันกับมือเดียวครับ ตัดยากนะต้นนี้กับมือเดียวมันโกง ออกดีเหมือนกันครับ นี่ครับย้ายทางไปช่องโซนแล้วนะครับ ขึ้นหน้าสูงแล้วครับหน้านี้เรียดดินแหละ นี่ครับ ได้ย่อยครับ เลยน้ำยางย่อย ตอนนี้ครับตอนแก่โอบ นี่ครับเลยนี่ เป็นโอบเลยครับ ต้นเยอะมากครับ ถึงกระยางพอได้ตัด หน้าเด็กหน้าท้องเลยครับ ทุกลมบายนัดต่อบนนี้ครับ เห็นเล่กันครับน้อยๆก็คือบรรยากาศวันโน บรรยากาศมันดีครับ ต้องกับด้านบนโนชันครับ เก็บแล้วว่าต้องประมาณ สามชั่วโมงกับสองคนว่างเสร็จ สิบสิบสี่โซบสิบสี่กระสอบกว่าได้ ประมาณสามร้อยกิโล เดี๋ยวพาไปเล่ต้นต่อไปแล้วครับ มาเล่นน้ำยางเลยยังไง นี่ครับ ต้นนี้กับต้นประมาณหนึ่งโอบคน ใช่ครับย่อย ที่ก็ว่าย่อยดังโรควันนี้ครับ ครับยังด้านบนนู้นเลย ด้านนู้นเป็นทางครับ ด้านนู้นเป็นโก้พี่ครับ เห็นเล่ทุกมุมเลยครับบนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ